นั่งสบายเลย
ย้อนแสง
โอ้ยพ่อเอ้ยมือนี่ มันคือมวนเลยฮะ บรรยากาศอยู่โลกจริงคือมวนเลยพ่อเป็นยังบุญนะ คิดฮอดแต่คนละคิดฮอดแต่คนละ
ไม่มีร้องนำนะจะร้องคนเดียว
น้องนิดอุดรน้องพรขอนแก่น
ว่าเอาไปคาราโอเกะ
น้องแนนสาวแอนคนกาลสิน
คาราโอเกะแล้วเนี่ยคาราโอเกะดิ เนี่ยคาราโอเกะ
เมืองเลยน้องเอิญอำนาจเจริญน้องพิน ร้อยเอ็ดคนชื่อกระถินน้องนรินทร์อยู่มุกดาหา
พอฟังไม่ออกคาราโอเกะเนี่ยคาราโอเกะ
ร สาวน้ำสกลสาวมนน้องคาย
โอ้ย
สารคามน้องอายสาววิไลเป็นคนบึงกาฬ
โอ้เว้น ผมละเบื่อไปอยู่เนี่ย
โคราชน้องสม นครพนมน้องตาล
ยามไหนสิฮอดสุรินทร์ครับ
ชัยภูมิน้องแค่คนนั้นสาวอันอันน้องบัวลำพู
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
คิดฮอดทุกค
โอ้โหไม่ถึงสักที
นถึงดนแล้วบ่พอนา เบอร์ที่ให้มายังเมมติดมือถืออยู่ บ่ได้โทรหา บ่ได้แปลว่าลืมโปรดรู้คนที่เคยไปมาหาสู่ ยังอยู่ในใจเสมอ สุรินทร์น้องอ่อน
ถึงแล้ว
ถึงแล
ยโสธรน้องอ่ำ
้วฮอดสุรินทร์แล้ว
สาวบุรีรัมย์ คนนางรองชื่อจองเคยเจอ ศรีสะเกษน้องงามทุกนามจำได้เสมอ ถึงงานพลากใจอดเจอแต่หูนะเด้อ คิดฮอดทุกคน
โอ้ยพอก็ละเบื่อ มันเกินไปแล้ว ต้นฉบับอาย เอาก้อย เอาละเอาละ
เออดีใจหลายดีใจหลายได้มาห้องเพลง
โอ้ผู้ใหญ่ตุ๋ยมัน คนแปลกกันเนี่ย
แม่ พี่น้องทุกคนนั่นล่ะ
ไปร้องได้เลยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวไปใส่ไม้ไม้เอ่อโกนตุ๋ย
รถเพลงจิ้มฟุ้นได้แล้ว
ฮอดทุกค นถึงดนแล้วบ่พอนา เบอร์ที่ให้มายังเมมติดมือถืออยู่ บ่ได้โทรหา บ่ได้แปลว่าลืมโปรดรู้คนที่เคยไปมาหาสู่ ยั อยู่ในใจเสมอ สุรินทร์น้องอ่อนยโสธรน้องคำสาวบุรีรัมย์บนนางรองชื่อจอมเคยเจอ
ชื่อจอม
ศรีสะเกษน้องงามทุกนามจำได้เสมอถึงนานพลากใจบ่เจอแต่หูแน่เด้อ คิดฮอดทุกคน
ทุกคนหรือทุกคนนะ ทุกคนหรือทุก
ถึงงานพลากใจบ่เจอแต่หูแน่เด้อ
เมียอ้ายทุกคน
คิดฮอดทุกคน
ทุกคน
สุดยอด
แล้วก็ฟังเป็นทุกคนเลยเหรอทุกคนเหรอ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆนะครับม้วนๆไปน้ำกันนะครับเนาะ
เมีย เมียเฮียโตทุกคนเลยที่พูดมาเนี่ย
ฟังเป็นทุกคนเหรอทุกคนทุกคนเหรอ
ขอบคุณมิตรสหายหลายๆทุกคนทุกคนม้วนๆน้ำกันไปเนาะขอบคุณตากล้องทองเด้อผมก้อยเด้อขอบคุณหลายๆครับขอบ